สิ่งที่เซอร์ทำนี่มันผิดมนุษย์มนามันผิดวัฏจักร ไปนานมากแล้วนะครับที่ สืบต่อมาได้เป็นยี่สิบกว่าปีเนี่ยมันมันเกิน มันเกินจากวงจรชีวิตฟุตบอลปกติแล้วนะครับ แม้กระทั่ง ทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างเอซีมิลานนะครับก็ยังมี วงจรที่ ร่วงลงมานะครับทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างอาแจ็กซ์ในยุคเก้าห้าเก้าหกยุคของหลุยส์ฟานกัลก็ยังมีวงจรที่ต้องร่วงลงมาเหมือนกัน ย้อนกลับไปคลาสก็ในช่วง บาร์เซโลนาดรีมทีมก็ยังมียุคที่จะต้องร่วงลงมามันเป็นวัฏจักรเดียวกัน แมนยูแฟนแมนยูต้องทำใจสถานเดียวนี่ ผมก็ต้องก็ก็ก็ต้องคุยกันตรงๆนะ ถ้าจมไม่ลง คิดว่าลงเล่นแล้วต้องชนะทุกเกมมันมันก็ มันก็ต้องทำใจแล้วล่ะ อ๋อศักยภาพอะไรต่างๆนานาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้กำลังจะตีสองแล้วนะครับ ก็ที่ผ่านมา ทั้งสองชั่วโมงก็ผมก็พยายามเต็มที่นะครับที่จะ เอาสิ่งที่ผมคิดว่าเออนะไม่เหมือนกับ สิ่งที่คนอื่นเขาเล่าให้ฟังก็มาเล่าให้ฟังนี่นะครับ มันก็ไม่ได้หา ฟัง แล้วจะทำความเข้าใจหาอ่านทำความเข้าใจกัน กันง่ายๆก็ต้องก็ต้องออกตัวว่า แม้ว่าผมอ่านมาแล้วสองรอบหนึ่งนี่นะครับ ในการหยิบจับมาเล่าว่าจะเอาตรงไหนหัวตรงไหนท้ายมันจับต้นชนปลายมัน มันก็ไม่ง่าย นะครับแล้วที่สำคัญคือ ข้อมูล backup ก็ต้องพอสมควร นะจะให้ผมอ่านให้ฟังอย่างเดียวเนี่ย มันก็ให้คนอื่นทำก็ได้นะครับ มันก็ไม่ต้องมาเล่าให้กันฟังนี้นะ วันนี้ก็ขอบพระคุณนะแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามคุณเอกนวดล ลารายการไปก่อนแล้วนะครับบางคนอ่านเอ้ยงงว่าทำไมคุณเอกนวดลหายไปไหนนะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ลารายการไปก่อนแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยผิดพลาดประการใด นะขออภัยผู้ฟังไว้ด้วยนะครับหลายๆท่านบอกผมว่าเอ๊ะมีคนถามมาใน Facebook ผมบอกว่าทำไมผมไม่อ่าน เอส เอ็ม เอส นะ ถ้าอ่านแล้วปัญหาเยอะผมรู้ตัวผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ผมก็ไม่อ่านนะครับ นะ ก็ต้องขออภัยนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนพรุ่งนี้ก็รอให้สนุกตีสองสี่สิบห้านะครับนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เก้าสิบเก้า Community ดำเนินรายการโดยทีมงาน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า คุณกำลังฟัง เครือข่ายสถานีวิทยุอสมท เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ห้า ศูนย์
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะล้างแค้นซันเดอร์แลนด์ได้หรือไม่ ในนัดชี้ชะตาศึกแคปิตอลวันคัพรอบตัดเชือกนัดที่ สอง จี เอ็ม เอ็ม แซด ถ่ายทอดสดคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลาตีสองครึ่ง แซด เค ที วี สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 แปด
จะมีคลื่นไหนที่ดีกว่าคลื่นนี้ไม่มีแล้วครับโอ้โหเป็นไปได้ยังไงคลื่นเททั้งสาระความรู้ความบันเทิงและความสนุกสนานขนาดนี้มา
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio ชวนคุณเชียร์บอลเหมือนได้นั่งดูติดขอบสนามมีความสุขด้วยสุขภาพที่ดีท่องเที่ยวแบบมีสไตล์ท้าทายด้วยกิจกรรมร่วมสร้างสรรค์สังคม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio จะทำให้ทุกด้านของชีวิตคุณแข็งแรง
ได้ใจไปแล้วครับสำหรับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะล้างแค้นซันเดอร์แลนด์ได้หรือไม่ ในนัดชี้ชะตาศึกแคปิตอลวันคัพรอบตัดเชือกนัดที่ สอง จี เอ็ม เอ็ม แซด ถ่ายทอดสดคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลาตีสองครึ่งทาง แซด เพ ที วี สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 แปด
นี่คืออีกหนึ่งความคิดเห็นของคุณผู้เปี่ยม เกษตรกร จังหวัดสุโขทัย
เงินซื้อหาให้มาใช้หมด ไม่มีอะไรที่จะต่อยอดแต่ให้สติปัญญาเนี่ย มันเป็นทรัพย์สมบัติเป็นมรดกที่ใหญ่หลวงเลยตกถึงลูกถึงหลานทำอยู่เนี่ยลูก ก็เดินลอยตาม ฟังในหลวงวันพ่อไง คำว่าคิดก่อนทำเราทำโดยที่เราไม่ได้คิดมั่ง หรือทำโดยคิดแล้วมีสติ ค่อยๆทำค่อยๆเดิน ทุกคนหยุด เอามาปฏิบัติจะไม่ยุ่งจะไม่วุ่นวายแล้วก็จะไม่มี ไม่มีเรื่องทะเลาะกันนะ คำว่าพอต้องมีคำว่าวางต้องมี ต้องขอขอบคุณแนวความคิดในหลวงนะขอให้บุญบารมีของในหลวงเนี่ย ปกคลุมประเทศไทยให้ให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ให้ประชาชนคนไทยเราอยู่เย็นเป็นสุขอย่างป้าโอ๋เนี่ยจ้ะ
ไนน์ตี้ไนน์ ไอเดียร่วมแชร์ไอเดียโดย กิฟซี่เกอร์ลี่เบอรี่
เทคนิคการดูแลสุขภาพของกิฟนะคะสำคัญที่สุดเลยคือนอนอะต้องหาเวลาพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็วิธีการกินอะไรเงี้ยก็ช่วยอ่ะเราอาจจะต้องหาอาหารเสริมหรือยาบำรุงอะไรแบบช่วยบ้างในช่วงที่เราแบบหักโหม จริง ๆ กินทุกวันก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาช่วงที่เราเหนื่อยจริงๆก็อาจจะมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งอะค่ะ
เชื่อไหม ไม่ว่าภาษาไหนก็เข้าใจกันได้ ถ้าเป็นภาษานี้ เพราะว่านี่คือโลกของฟุตบอล สดเร้าใจเหมือนนั่งติดขอบสนามกับลีลาการบรรยายเกมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ติดตามได้ใน Soccer Life Report ที่นี่ที่เดียวทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เพิ่มช่องทางในการรับฟังให้คุณมากยิ่งขึ้น ผ่านระบบ iOS เพียงแค่คุณเข้าไปใน App Store พิมพ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio แล้วดาวน์โหลด แค่นั้นคุณก็สามารถรับฟังรายการสดๆ ได้ทุกที่ทั่วประเทศ อัปเดตทุกผลสกอร์ ข่าวสารในวงการกีฬา พร้อมบทวิเคราะห์วิจารณ์จากกูรูชื่อดัง และกิจกรรมต่างๆของคลื่นอีกเพียบ โหลดวันนี้ ฟังวันนี้ ทุกที่ทั่วประเทศ
ไนน์ตี้ไนน์ ไอเดียร่วมแชร์ไอเดียโดยใหม่ดาวิกา
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็จะเลือกกินที่แบบกินผักผลไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็จะแบบนอนไม่ค่อยเป็นเวลาค่ะ คุณแม่ก็จะมีแบบพวกวิตามินพวกอะไรเสริมบ้างค่ะ แล้วก็ถ้าว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะหาเวลาบ้างช่วงก่อนก่อนหน้าที่แบบว่ายังมีเวลาว่างก็จะเล่นโยคะค่ะ
อิตาเลีย เก้าสิบ ฟรองก์เก้าสิบแปด บรรยากาศแบบนี้จะกลับมาอีกครั้ง เต็มอิ่มกับฟุตบอลโลกก่อนใครด้วยรายการใหม่แกะกล่องของทางสถานีกับรายการ Road to Brazil อัปเดตทุกความพร้อมก่อนการแข่งขัน ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของทั้ง สามสิบ ทีมในรอบสุดท้าย ลุ้นว่าทีมใดจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในการแข่งขันครั้งนี้ Road to Brazil ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ทุ่มถึงทุ่มครึ่งดำเนินรายการโดยทีมงาน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า
ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นเดิมพัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ต้อนรับเดือนแห่งความรักเอาใจคอบอลด้วยกิจกรรมเชียร์บอลสุดมันลุ้นกันทะลุจอครั้งที่สองเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์แดงลิเวอร์พูลนำทีมโดยลุยส์ซัวเรสดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์สดบน แอล อี ดี จอยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสนุกสนานกับกิจกรรมบนเวทีชมฟุตซอลจากแฟนคลับของลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอลลุ้นของรางวัลในงานอีกมากมาย แปด กุมภาพันธ์นี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเจอกันที่แกรนด์พระรามเก้าใกล้สี่แยกอสมทสนับสนุน